นี่แค่มองด้วยตาเปล่าก็จะพอเห็นแล้วนะครับ ว่าจะมีส่วนที่เป็นเหมือนสีพื้น แล้วก็ส่วนที่เป็นลวดลายนี่ก็จะเข้มขึ้นกว่า แล้วก็จะนูนขึ้นมาด้วย นี่เป็นลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของผ้าไหมยกดอกลำพูน การที่ผลิตภัณฑ์ชุมชนจะสามารถติดตรา GI ได้นะครับ ต้องมีลำดับขั้นตอนตามนี้ครับ โดยเริ่มจากการจัดทำคำขอขึ้นทะเบียน จากนั้นก็ต้องทำคู่มือปฏิบัติงาน สร้างระบบควบคุมการตรวจสอบสินค้า และก็ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับ และเพื่อให้เราได้เข้าใจเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ผมจะขอพาไปทำความเข้าใจทีละขั้นตอนเลยครับ ถึงแม้ว่าประเทศไทยแล้วนะครับ จะมีของดีเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นชุมชนมากมายนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่จะสามารถมาขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ได้นะครับเขาจะต้องมีการจัดทำเป็นคู่มือปฏิบัติงานขึ้นมาเพื่อนำไปยื่นขอขึ้นทะเบียนนะครับ วันนี้ผมก็เลยเดินทางมาอยู่ที่กลุ่มลำไยอบแห้งเนื้อสีทองลำพูนนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านสันป่าเหียง ตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ ที่นี่เขากำลังมีการจัดทำคู่มือกันอยู่พอดีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่ากระบวนการขั้นตอนจะเป็นยังไง เขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของอะไรบ้างครับ นี่นะครับเข้ามาในกลุ่มของชาวบ้านที่กำลังประชุมกันอยู่นี่นะครับ ก็จะพบบรรยากาศของการนั่งคุยกันอยู่เป็นโต๊ะนะครับมีอยู่2โต๊ะ รอบโต๊ะก็นั่งคุยกันอยู่แบบจริงจังมากเลยนะครับ ถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องของลำไย ในมือก็มีเอกสารต่างๆ บางคนก็มีกระดาษ แล้วก็คอยจดว่าคุยกันยังไงอะไรอยู่นะครับ จริงจังมาก
แปรรูปเป็นลำไย GI โซนนี้เลยเราก็ดูแล
การทำคู่มือนี่โอ้โห มันมีความสำคัญยังไงครับทำไมต้องมาทำคู่มือ
โอ้สำคัญมากครับเพราะว่าคู่มือเนี่ย ก็จะเป็นแนวทางหรือ guideline ให้เรารู้ว่าเราจะต้องมีขั้นตอนดำเนินการ อย่างไร
ครับผม
อย่างเช่นคู่มือเนี่ย ลำไย ที่เราจะมาผลิตเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องเป็นลำไยที่อยู่ในจังหวัดลำพูน
ครับผม
พันธุ์มันก็ต้องเป็นพันธุ์ที่ ใช้ในอุตสาหกรรมตรงนี้ก็คือพันธุ์อีดอ
เขาก็จะมาตกลงคุยกันว่าตรงไหนพันธุ์ไหนอะไรยังไงจะใช่
เรามีหลายพันธุ์เรามีหลายพันธุ์แต่เนี่ยพันธุ์ที่เราจะใช้มาตรฐานแล้วก็ใช้พันธุ์อีดอ
ครับผม
แล้วก็จะต้อง อยู่ในขอบเขตที่ไหนอย่างไร
ครับผม
มีการเป็นขั้นตอนกัน
คู่มือปฏิบัติงานนั้นนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ชาวบ้านจะต้องทำความเข้าใจและก็หารือร่วมกัน เพื่อจะได้ตกผลึกภูมิปัญญาทางด้านการผลิตให้กลายมาเป็นตำราในการปฏิบัติร่วมกันนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เกิดมาตรฐานเดียวกันนั่นเองนะครับด้วยเหตุนี้นะครับจึงต้องมีการระดมสมองของผู้รู้ที่อยู่ในชุมชน มาร่วมกันช่วยหาจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น โดยที่จะมีหน่วยงานราชการท้องถิ่นเข้ามาช่วยในการสนับสนุนนะครับ แล้วก็อำนวยความสะดวกในการจะยื่นคำขอขึ้นทะเบียน แล้วก็ช่วยในการสร้างระบบ อีกทั้งก็ยังเป็นพี่เลี้ยงให้กับชาวบ้าน อย่างเช่น กลุ่มลำไยอบแห้งเนื้อสีทองลำพูนนี้นะครับ ที่จะมีภาครัฐอย่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้ามาช่วยในครั้งนี้ครับ
ชุมชนเนี่ยเขามีภูมิปัญญาในเรื่องของการผลิตลำไยเนื้อสีทองมา ซึ่งสืบทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่เขา พวกนี้เราจะต้องถอดออกมาเป็นคู่มือให้หมด อบจ.ก็เป็นเพียงแค่ธุรการที่ต้องไปทำเป็นคู่มือร่างแค่นั้น แล้วก็เป็นกำกับดูแลในเรื่องของการตรวจสอบย้อนกลับ เพื่อที่จะให้ทุกคนทำให้เกิดมาตรฐานเท่ากัน
โดยรายละเอียดหลักๆ ที่จะต้องช่วยกันคิดก็คือ ชื่อผลิตภัณฑ์ แล้วก็อธิบายรูปร่างหน้าตาลักษณะของสินค้าให้มีความชัดเจนนะครับ เพื่อจะบอกเล่าถึงจุดกำเนิด เรื่องของประวัติของผลิตภัณฑ์ว่ามีความเชื่อมโยงกับแหล่งภูมิศาสตร์อย่างไร รวมไปถึงวัตถุดิบ ซึ่งจะต้องบอกทั้งชื่อและก็แหล่งที่มาพี่ขานี่ผมขอแอบดูเอกสารในมือนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับได้
เขียนอะไรโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย
จริงๆแล้วลำไย ที่ดีเนี่ยมันก็ลักษณะก็จะแบบนี้
ขอผมอนุญาตอ่านที่คุยที่ตกลงกันในโต๊ะแป๊บนึงนะครับ
ครับ
อย่างสายพันธุ์ต้องเป็นสายพันธุ์ดอ
ครับดอ
โอ้โหต้องบอกลักษณะดินด้วยว่าต้องเป็นดินที่ลำพูน
ครับ
อ๋อนั่นก็เป็นเรื่องของสภาพภูมิศาสตร์
ภูมิศาสตร์ที่เราสามารถจด GI ได้
มันไม่มีใครเหมือน
ไม่มีใครเหมือน
เราจดว่ามันส่งผลให้ลำไยเราเป็นยังไง
ครับ
ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปสินค้าเกษตรนะครับ นอกจากจะต้องบอกที่มาของวัตถุดิบซึ่งมีส่วนสำคัญแล้ว ก็ยังจะต้องอธิบายถึงขั้นตอนในการผลิตอย่างละเอียดเช่นกัน ซึ่งที่โต๊ะนี้นะครับก็กำลังหารือถกเถียงกันอยู่ครับ อย่างขั้นตอนจะแปรรูปลำไยเนื้อสีทองอบแห้งอย่างนี้มันต้องคุยกันเริ่มจากอะไรบ้างครับ
ก็คืออย่างแรกเลยในเรื่องของวัตถุดิบ แล้วก็ลำไยที่ได้ก็ต้องเป็นลำไยที่เก็บในช่วง เดือนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาเท่านั้น เพราะว่าลำไยในช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นลำไยที่มีคุณภาพที่สุด เนื้อหนาที่สุด รสชาติหวานที่สุด สุกเต็มที่อะค่ะ
มีเรื่องอะไรที่เห็นไม่ตรงกันบ้างไหมครับ
ในเรื่องของไซส์เรื่องของขนาดอย่างเงี้ยค่ะ สีก็ต้องเป็นสีเหลืองทองค่ะถ้าเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีดำก็คือตกเกรดลงมาค่ะ ที่ก็นั่งถกเถียงให้มันเป็น แบบว่ารูปธรรมให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะ
การพูดคุยหารือในครั้งนี้นะครับก็จะถูกรวบรวมและก็สรุปโดยเจ้าหน้าที่ของอบจ.ลำพูนครับเพื่อที่จะช่วยในการจัดทำเอกสารเพื่อไปยื่นขอขึ้นทะเบียนต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญาต่อไปครับ โดยในขั้นตอนของการตรวจสอบเอกสารนะครับนายทะเบียนก็จะตรวจเอกสารนะครับแล้วก็ประกาศโฆษณา 90 วัน หากไม่มีการคัดค้านก็จะรับขึ้นทะเบียนต่อไปครับ พอสมมติว่ามาจดขึ้นทะเบียนแล้วนะครับสิทธิ์ตรงนี้จะเป็นของใครครับ
ครับGI หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยเป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทเดียวที่ขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยสิทธิ์จะกลับไปเป็นของชุมชน
ครับ อืม
ไม่ว่าใครจะยื่นก็ตาม
ครับ
นั้นคนยื่นเนี่ยจะเป็นองค์กรของรัฐเป็นสหกรณ์เป็นอะไรก็ตามสิทธิ์จะกลับไปถึงชุมชน
ครับ
นั้นกลายเป็นคนในชุมชนนั้นในพื้นที่ที่กำหนดเนี่ย
ครับ
จะเป็นเจ้าของสามารถที่จะใช้ร่วมกันในชุมชนครับ
ทั้งอืมครับผม
เวลาคุ้มครอง GI จริงๆเนี่ยคุ้มครองอย่างเช่นมะขามหวานเพชรบูรณ์
ครับ
ก็จะคุ้มครองว่าใครก็ตามเอาชื่อนี้ไปใช้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ปลูกในพื้นที่นั้น
ซึ่งตามพระราชบัญญัติสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ พุทธศักราช 2546 หากผู้ผลิตในพื้นที่อื่นแอบอ้างใช้ชื่อสินค้า GI และทำให้ผู้บริโภคสับสนหลงผิดในแหล่งที่มาที่แท้จริงนะครับ ก็จะมีโทษปรับไม่เกิน 200,000 บาท กว่าที่จะได้ขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นี่นะครับเรียกว่าต้องทั้งรู้ลึกรู้จริงรู้ถึงจุดเชื่อมโยงกับแหล่งภูมิศาสตร์แล้วนะครับยังมีเรื่องของการตรวจสอบมาตรฐานว่าตรงกับที่ยื่นขอขึ้นทะเบียนไว้ด้วยหรือเปล่านะครับอย่างเช่นกลุ่มผ้าไหมยกดอกลำพูนนี่นะครับแม้ว่าจะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มาหลายปีก็ยังต้องมีการตรวจสอบอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ากระบวนการขั้นตอนในการตรวจวัดคุณภาพตรวจสอบนั้นทำอย่างไรมีใครเป็นคนมาตรวจนะครับแล้วก็ผลของการตรวจสอบนั้นจะบ่งชี้ชี้วัดเรื่องของอะไรได้บ้างครับ นี่นะครับนี่ก็เป็น อีกหนึ่งร้านขายผ้าไหมยกดอกในแถวตลาดแถวนี้นะซึ่งก็จะมีเรียงรายอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับทุกร้านก็จะแขวนโชว์โอ้โห นี่อย่างราคาก็ไม่ได้ ถูกอะไรนะครับอย่างตัวนี้ 6,500 ถ้าสวยๆที่แขวนอยู่ราคาร่วมหมื่น 15,000 อัพขึ้นไปนะครับ โอ้โหนี่นะครับผ้าแต่ละผืนแล้วราคาไม่เบาเลยแหละครับว่าแต่ว่าทำไมผ้าไหมยกดอกลำพูนถึงมีราคาสูงและจะมีลักษณะพิเศษอย่างไรนะครับที่สำคัญนั้นจะมีความเชื่อมโยงกับภูมิศาสตร์ของลำพูนอย่างไรต้องไปหาผู้รู้กันครับ ตัวผ้าไหมยกดอกลำพูนนี่มันมาเริ่มตอนไหนครับ
ต้นกำเนิดผ้าไหมยกดอกก็มาจากเจ้าดารารัศมีครับซึ่งเป็นพระวรชายาของรัชกาลที่
ครับผมครับ
5 ที่ได้ไป
อืม
นำความรู้จากในวังมา
อ๋อ
จากในวังมาก็คือเอามาสอนก็ท่านก็เลยเอาคนที่ทอเก่งๆนะมาสอนในคุ้มสอนเทคนิคการยกสอนเทคนิคการ
อืมอืม
จุดลายก็สืบต่อกันมาเรื่อยๆฮะมีบันทึกมี เก็บลวดลายไว้ทำนองนี้ลายแต่สมัยก่อน
ครับผม มีลายเป็นเฉพาะของตัวเองด้วยงี้อยากให้คุณน้อง เดี๋ยวพาไปดูแบบชัดๆเลยได้ไหมครับว่าอยากเห็นแล้วผ้าไหมยกดอกลำพูนนี้เป็นยังไงหน้าตายังไง
ครับได้ครับได้ครับ
นะครับ ครับ
อันนี้
นี่ใช่หมดเลยไหมครับ
ใช่หมดเลยครับ
นี่คือผ้าไหมยกดอกลำพูน
ครับ
ไม่มีความรู้เรื่องผ้าไหมเลยครับครู
ตอนนี้จะเป็น
ลักษณะเด่นของผ้าไหมยกดอกลำพูนนี่ดูยังไงครับ
คุณตัวนะคุณต้องจับดูนะครับ
ครับ
คือผ้าไหมยกดอกเนี่ยเวลามือลูบเนี่ยมันจะมี
นี่แค่มองด้วยตาเปล่าก็จะพอเห็นแล้วนะครับ ว่าจะมีส่วนที่เป็นเหมือนสีพื้น แล้วก็ส่วนที่เป็นลวดลายนี่ก็จะเข้มขึ้นกว่า แล้วก็จะนูนขึ้นมาด้วย นี่เป็นลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของผ้าไหมยกดอกลำพูน
ใช่
โอ้แล้วมีลายที่เป็นลายเฉพาะของลำพูนโดยเฉพาะไหมครับคุณน้อง
มีครับมีครับคือลายเป็นลายดอกพิกุลครับพิกุลโบราณ
พิกุลโบราณ
ใช่ครับตอนนี้ครับคือลายดอกพิกุลโบราณ
อ๋อ นี่นะฮะที่เห็นรอยดอกเล็กๆๆๆเนี่ยครับมีกลีบเยอะๆๆๆนี่นะครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือดอกพิกุลโบราณ
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้เป็น เฉพาะของลำพูนเลยเหรอครับ
ครับลายประจำจังหวัดเลย
ประจำจังหวัดด้วย
ครับ
ลวดลายของผ้าไหมยกดอกลำพูนนั้นนะครับ ขึ้นชื่อว่ามีความงดงาม แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยการนำลวดลายธรรมชาติมาประยุกต์เข้ากับลายไทยต่างๆ ตามจินตนาการของผู้ออกแบบครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นก็มีลวดลายที่ทางสถาบันผ้าทอมือหริภุญชัย เก็บรวบรวมไว้มากสุดถึง 80 ลวดลาย คือลวดลายนี้สามารถพัฒนาได้
ใช่ครับ
แต่ใช้เทคนิคเดียวกันก็คือการยกดอก เพื่อไขข้อข้องใจนะครับว่าคำว่ายกดอกนั้นต้องทำอย่างไร ครูน้องจึงแนะนำให้ผมไปดูกรรมวิธีการทอในหมู่บ้านเลยครับ เดี๋ยวช่วงหน้าตามไปดูกันนะครับว่าผ้าไหมยกดอกลำพูนที่เป็นสินค้า GI นั้นเขามีวิธีการทอกันยังไงครับ
กี่พื้นเมืองเนี่ยที่ชาวบ้านทอกันอยู่โดยทั่วไปเนี่ยมันก็สามารถทอผ้าได้ แต่ถ้าจะเป็นผ้าไหมยกดอกที่ได้การรับรองติดตรา GI เนี่ยความเป๊ะหรือคุณภาพของผ้ามันต้องสูงกว่านั้น